Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาของรถยนต์ไซส์เล็กที่หลายคนเฝ้ารอ การออกแบบรุ่นใหม่นี้ถูกยกระดับให้หรูหรา ล้ำสมัยและตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยมากขึ้น ชื่อมินิยังคงสะท้อนเอกลักษณ์ของความเป็นรถขนาดกระทัดรัดที่ขับง่าย แต่ครั้งนี้มีการปรับปรุงภาพลักษณ์และเทคโนโลยีจนกลายเป็นรถพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะและดีไซน์ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ใช้การออกแบบใหม่หมดเน้นเส้นสายตัวถังที่โค้งมนและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์ของมินิเข้ากับความล้ำสมัยของยุคใหม่ไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นซิกเนเจอร์ยังคงอยู่ แต่เพิ่มความคมชัดและเทคโนโลยี Matrix แอล อี ดี เพื่อการส่องสว่างที่ชาญฉลาดมากขึ้น สีตัวถังหลักอย่างสีดำเงางามช่วยขับให้รถดูหรูหราและพรีเมียม เส้นโครเมียมรอบคันให้ความรู้สึกหรูทันทีตั้งแต่แรกเห็น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้เข้ากับสไตล์สปอร์ตและพรีเมียม ส่วนด้านท้ายของตัวรถไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธงยูเนียนแจ็คถูกดีไซน์ให้ดูโมเดิร์นและโดดเด่นขึ้น กันชนท้ายปรับใหม่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความสมดุลในทุกมุมมอง ทำให้ Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่มีความเป็นรถขนาดเล็กสำหรับเมืองเท่านั้น แต่ยังดูมีรสนิยมและดึงดูดสายตาไม่แพ้รถหรูขนาดใหญ่ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร Mini Reborn สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างทันที ดีไซน์ภายในถูกยกระดับอย่างมาก วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้คุณภาพสูง ผสมผสานกับวัสดุรีไซเคิลตามแนวคิดความยั่งยืน คอนโซลกลางออกแบบเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจอกลาง โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่มีการแสดงผลคมชัดรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้หลากหลายภาษา รวมถึงภาษาไทย เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กระชับและสบาย รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล เบาะด้านหลังสามารถพับปรับได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศที่หรูหราและปรับเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพร้อมกราฟิกที่สวยงามและเข้าใจง่าย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mini Reborn สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดรถในเมืองได้ง่ายขึ้น ทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Mini Reborn สองพันยี่สิบหก มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์สันดาปและรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ อี วี รุ่นสันดาปใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ขับสนุกตามสไตล์มินิส่วนรุ่น อี วี มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันใจ การเร่งออกตัวทำได้อย่างนุ่มนวลและเงียบสนิท แบตเตอรี่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบ นาที ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนมั่นใจมากขึ้น การบังคับเลี้ยวยังคงความคล่องตัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมินิแต่เพิ่มเสถียรภาพและความนุ่มนวลสำหรับการเดินทางไกล เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บเสียงได้ดีขึ้น ห้องโดยสารเงียบและให้บรรยากาศพรีเมียมในทุกการเดินทาง ในส่วนของราคาคาดว่า Mini Reborn สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นราวๆ สอง ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์สันดาปและประมาณสองล้านห้าแสนบาทสำหรับรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้ ทั้งการออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและออปชั่นความปลอดภัยครบครัน Mini Reborn สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงรถยนต์ขนาดเล็กสำหรับเมืองเท่านั้น แต่เป็นรถที่สะท้อนรสนิยมไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีใหม่ของอนาคตเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความพรีเมียมในทุกมิติ ทั้งการดีไซน์สมรรถนะและความสะดวกสบายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะสร้างกระแสในตลาดรถหรูไซส์เล็กอย่างแน่นอนในปี สองพันยี่สิบหก